สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวส่วนของการ์ดมีดนะครับ ตัวการ์ดนี่มันจะเป็นรูปร่างเหมือนทำเหมือนการ์ดนะฮะแต่มันจะมีมีดซ่อนอยู่ด้านในนะครับ สามารถพกติดตัวได้ป้องกันตัวได้สำหรับสาวๆนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีส่วนของตัวคู่มือการใช้งานนะฮะเราสามารถไปดูได้ว่าเขาไว้ป้องกันตัวได้ เอาไว้หั่นผลไม้ได้นะครับ แล้วก็การใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเราสามารถพับออกมาได้เดี๋ยวมาเจอดูตัวจริงกันดีกว่าผมใช้ให้ดูครับ นี่ฮะเป็นเรื่องเหมือนการเลยครับ สวยมาก เราสามารถไปใส่ในส่วนของกระเป๋าตังค์ได้นะฮะ แบนมากครับนะฮะความบางของเขา การดีไซน์ครับผมวิธีการใช้งานนะฮะเราเราแค่งอนี้ออกมาก่อนนะครับผมมันก็จะเป็นมีดซึ่งตรงนี้คมมากนะครับผมปลายแหลมสามารถหั่นได้สบายนะฮะเราให้เราทำการพับส่วนของด้านนี้ลงมาก่อนนะฮะแล้วเราก็พับส่วนด้านนี้มันจะเป็นส่วนล็อกครับ มันจะล็อกเข้าหากัน กลายเป็นมีดแล้วฮะเห็นไหมฮะจากการกลายเป็นมีดได้ น่าอัศจรรย์มากครับ นี่คือยี่ห้อเขาครับ แบรนด์ดังเลยนะครับผมคุณภาพคุณภาพเยี่ยมฮะนี่นะครับแล้วกลับมาเป็นการ์ดเหมือนเดิม แค่พร้อมกับก็กลายเป็นการ์ดแล้วครับ สั่งซื้อได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ